ประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะครับถึงนักกีฬานะครับประเภทเดี่ยวมือ S และประเภทคู่มือ X นะครับ ขอให้นักกีฬาเข้าไปตรวจสอบความถูกต้องของคะแนนในระบบได้เลยนะครับหากไม่มีการท้วงติง จากนักกีฬานะครับเราจะถือว่าคะแนนถูกต้องนะครับไม่สามารถแก้ไขย้อนหลังให้ได้นะครับประชาสัมพันธ์ถึงนักกีฬานะครับที่ทำการแข่งขันเสร็จแล้วในแต่ละแมตช์นะครับขอให้เข้าไปตรวจสอบความถูกต้องของคะแนนถ้าไม่มีการท้วงติงจากนักกีฬานะครับเราจะถือว่าคะแนนถูกต้องไม่สามารถแก้ไขย้อนหลังได้นะครับขอบคุณครับ
มีกำลังใจอยู่ฝั่งโน้นเหรอ
แมตช์ที่ 293 สนาม 6 ประเภทคู่มือเอ็น คุณเท่และคุณหนุ่ยจากทีมสีมาแบดมินตันพบกับคุณบ๊อบและคุณปังปอนจากทีมเสือน้อยและทีมเฟรนชิพกรรมการผู้ตัดสินคุณฟลุก แมตช์ที่ 293 สนาม 6 ประเภทคู่มือเอ็น คุณเทและคุณหนุ่ยจากทีมสีมาแบดมินตันพบกับคุณบ๊อบและคุณปังปอนจากทีมเสือน้อยและทีมเฟรนชิพกรรมการผู้ตัดสินคุณฟลุกแมตช์ที่ 293 สนาม 6 ครับ แมตช์ที่ 294 สนาม 1 ประเภทคู่มือเอ็นคุณพิเชษศักดิ์และคุณราชนาวีจากทีม UVU Arena พบกับคุณลลิตาและคุณปฏิภาณจากทีม SP ปากช่อง กรรมการผู้ตัดสินคุณเวฟ แมตช์ที่ 294 สนาม 1 ประเภทคู่มือเอ็นคุณพิเชษศักดิ์และคุณราชนาวีจากทีม UVU Arena พบกับคุณลลิตาและคุณปฏิภาณจากทีม SP ปากช่อง กรรมการผู้ตัดสิน คุณเวฟ แมตช์ที่ 293 สนาม 6 นะครับ แมตช์ที่ 294 สนาม 1 กรรมการเช็คชื่อนักกีฬาก่อนลงทำการแข่งขันด้วยนะครับ293 สนาม 6 294 สนาม 1 คณะกรรมการสนามที่ 1 และ 6 เช็คชื่อนักกีฬาก่อนลงทำการแข่งขันครับ แมตช์ที่ 295 สนามที่ 7 ประเภทคู่มือเอ็นคุณอนุสรณ์และคุณกิติพัฒน์จากทีม ETC และทีมเสือน้อย พบกับคุณสมนึกและคุณสมชัย จากทีมตลอดเที่ยว กรรมการผู้ตัดสินคุณบาส แมตช์ที่ 295 สนาม 7 ประเภทคู่มือเอ็นคุณอนุสรณ์และคุณกิติพัฒน์จากทีม ETC และทีมเสือน้อย กรรมการผู้ตัดสินคุณสม ขออภัยครับ คุณอนุสรณ์และคุณกิติพัฒน์จากทีม ETC และทีมเสือน้อย พบกับคุณสมนึกและคุณทรงชัยจากทีมตลอดเที่ยว กรรมการผู้ตัดสินคุณบาสแมตช์ที่ 295 สนามที่ 7 ครับ แมตช์ที่ 296 สนามที่ 8 ประเภทคู่มือเอ็นคุณนุและคุณดาวจากทีมโอนิกพบกับคุณแจ็คและคุณอูจากทีมเดอะเพลย์กราว กรรมการผู้ตัดสินคุณปอน แมตช์ที่ 298 ขออภัยครับ แมตช์ที่ 296 สนาม 8 ประเภทคู่มือเอ็นคุณนุและคุณดาวจากทีมโอนิกพบกับคุณแจ็คและคุณอูจากทีมเดอะเพลย์กราวกรรมการผู้ตัดสินคุณปอน แมตช์ที่ 296 สนาม 8 ครับ ประชาสัมพันธ์ถึงผู้จัดการทีม SP ปากช่อง ขอให้มารับสติกเกอร์คืนที่โต๊ะกรรมการด้วยนะครับ แมตช์ที่ 297 สนาม 2 คุณธีรจักรและคุณปัณวิทย์จากทีมเสือน้อย พบกับคุณสุภาพมงคลและคุณสุชาติ จากทีมชมรมเทศบาลเมืองสุโขทัย กรรมการผู้ตัดสินคุณมิว แมตช์ที่ 297 สนาม 2 ประเภทคู่มือเอ็นคุณธีรจักรและคุณปัณวิทย์จากทีมเสือน้อย พบกับคุณสุภาพมงคลและคุณสุชาติ จากทีมชมรมเทศบาลเมืองสุโขทัย กรรมการผู้ตัดสินคุณมิว แมตช์ที่ 297 สนาม 2 แมตช์ที่ 298 สนาม 10 ประเภทคู่มือเอ็นคุณอภิสิทธิ์และคุณวีรชน จากทีมมิกเซอร์แบดมินตัน พบกับคุณโกเมและคุณวราลิศจากทีมยูชิฮากรรมการผู้ตัดสินคุณเซฟ แมตช์ที่ 298 สนาม 10 ประเภทคู่มือเอ็นคุณอภิสิทธิ์และคุณวีรชนจากทีมมิกเซอร์แบดมินตัน พบกับคุณโกเมและคุณวราลิศจากทีมยูชิฮากรรมการผู้ตัดสินคุณเซฟแมตช์ที่ 298 สนาม 10 ครับ แมตช์ที่ 299 สนาม 11 ประเภทคู่มือเอ็นคุณธีรนัยและคุณชาญชัย จากทีม GT 195 พบกับคุณโสภวัฒน์และคุณอลงกรจากทีมเทศบาลบุรีรัมย์กรรมการผู้ตัดสินคุณเคนโด
เบียร์ผมไม่ก๊อปปี้นะ
แมตช์ที่ 299 สนาม 11 ประเภทคู่มือเอ็นคุณธีรดนัย และคุณชาญชัยจากทีม GT 195 พบกับคุณสุภวัฒน์และคุณอลงกรจากทีมเทศบาลบุรีรัมย์กรรมการผู้ตัดสินคุณเคนโดแมตช์ที่ 299 สนาม 11 ครับ แมตช์ที่ 300 สนาม 3 ประเภทคู่มือ